สวัสดีครับผมบาสครับ ผมเป็นเซลล์ผู้แทนขายของ บริษัทเวิร์ดนะครับ วันนี้ ผมมาได้ทำการ test เล่นๆอของผมเองนะ โดยการใช้สเปรย์ ของเวิร์ดนี่แหละ สเปรย์อเนกประสงค์เวิร์ด Power ไฟว์ ตัวนี้นะ ผมก็ได้ฉีด วัสดุตะปูอะฮะ แล้วก็แช่น้ำไว้ แช่น้ำไว้ของแต่ละ อ่าอันนี้ของเวิร์ดอันนี้ของอทั่วไปตามท้องตลาดเนาะ แล้วอันนี้เป็นแช่น้ำเปล่าตามปกติเนาะ อันนี้เราแช่ทิ้งไว้แล้วประมาณสักสองสามอาทิตย์ได้มั้ง
สามอาทิตย์ค่ะ
สามสามอาทิตย์อ่ะโอเค
สามอาทิตย์แล้ว
ประมาณสามอาทิตย์นะครับ แล้วเราก็ พอดีวันนี้ผมผ่านมาก็เห็นได้ชัดเจนแล้วภายในสามอาทิตย์เองนะ อืม เรามาดู อันนี้เรามาโชว์กันเนาะ อันนี้ของเวิร์ดนะ อ่ะเดี๋ยวผมหยิบขึ้นมาเลย เดี๋ยวหยิบบอลทิชชู่ก่อน เห็นไหม อ่าก็ ไม่เป็นสนิมนะ แล้วก็ มันยังมี เห็นเห็นไหม มันยังมีแบบเคลือบ น้ำยามันยังเคลือบ เคลือบวัสดุอยู่เลยนะครับนะ และน้ำเนี่ย ก็ ก็เป็นน้ำใสๆปกติเนาะ เนี่ยเคลือบอยู่เลยเห็นไหม ซูมให้ดูเนาะ เนี่ย ไม่เป็นสนิมเลย เคลือบน้ำใสๆปกติ อ่ะ อันนี้ของเวิร์ดเรา โอเค ถือว่าใช้ได้และดีมากๆเลยนะ ไม่ได้อวยของตัวเองนะ อันนี้คือทำจริงๆ เห็นจริงๆ อันนี้แบรนด์ตามท้องตลาดทั่วไปเนาะ เห็นไหม ซูมไปจะเห็นคราบน้ำมันเห็นไหม คราบน้ำมันจะลอยบนน้ำเลยเห็นไหม สังเกตง่ายมากเลย ไม่รู้ในกล้องเห็นไหม
เห็นค่ะเห็น
เห็นไหม
เห็น
อ่ะผมผมลองเอาจะชู่จุ่มไปนะ เพื่อมันจะติดคราบน้ำมันอะไรหรือเปล่านะ ดูที มันก็วัดไม่ได้อะแต่แต่มันต้องดูว่ามันเหมือน น้ำมันมันลอยอยู่บนบนน้ำอะเห็นไหมฮะ เออเออผมลองหยิบขึ้นมาดูเนาะ อันนี้ไม่มีความลื่นอยู่เลยนะครับ แล้วก็ เริ่มเริ่มเป็นสนิมเนาะเนี่ย เริ่มเป็นสนิมเนาะ เนี่ยเริ่มเป็นเนาะ ดำๆเนาะเหมือนคราบน้ำมันเนี่ยเป็นสนิมละลายออกมาเลยนะเนี่ยเห็นไหม เออว่ะ
อืม
เนาะเนี่ยชัดมากๆเลยนะครับ นี่อ่ะดูเวิร์ดดิ อะเวิร์ดแห้งสะอาดเลยอันนี้นะอันนี้ท้องตลาดทั่วไปนะนี่ อันนี้น้ำเปล่าเนาะน้ำเปล่าไม่ได้ฉีดอะไรเลย ไม่ได้ฉีดอะไรเลย แต่มันก็ตัวนี้ของท้องตลาดทั่วไปมันก็มีแบบ อ่า ก็ดีกว่าไม่ฉีด <laughs> เออ ดีกว่าไม่ฉีดอ่ะนะ นี่ ดูแม่งไม่ฉีดเลย นี่ โอเค นี่แม่ง ชัดๆเลย นี่ครับ ก็ตากแดดตากลมตากทุกอย่างเนาะอืม โอเค นี่เราก็จะเห็นแล้ว วันนี้ผมก็คือจะมาเล่าประสบการณ์เอ่อของที่ผมใช้เองนะ ประสบการณ์ส่วนตัว <coughs> ที่ผ่านมาเนาะ ตัวเนี้ยลูกค้าก็ถามว่าใช้อะไรได้บ้าง ตัวนี้ใช้ได้เยอะมากๆนะ ตัวนี้ผมใช้เองประจำเลย ลูกค้าผมซื้อไปนะ เอาไปใช้อ่ะ ขับขับรถขับลาววันนั้นอ่ะ ผมก็บนลูกค้าเออโดนยางมะตอยอะไรเงี้ยนะ ลูกค้าก็อันนี้ลูกค้าสอนผมนะ เอาตัวเนี้ยไปฉีดแล้วก็เอาผ้าลูบทำความสะอาดยางมะตอยได้เลยนะ อันเนี้ย แล้วมันไล่ความชื้นได้ อย่างหน้าหมู่บ้านบ้านผมเนี่ย หมู่บ้านผมเนี่ยมันจะเป็นแบบ เปิดประตูอัตโนมัติโดยโดยใส่ซิมอะซิมโทรศัพท์แล้วเราก็ใช้มือถือโทร แล้วประตูมันจะเปิด คราวนี้พี่ชายผมอะพี่พี่ที่รักเนี่ยพี่จอนเนี่ยเขาจะเป็นนายทวารดูแลประตูอยู่ แล้ว มันเป็นหน้าฝนแผงแผงวงจรมันชื้น เวลาโทรเข้าโทรออกเนี่ยมันมีปัญหา ผมก็ใช้สเปรย์ตัวเนี้ย ให้พี่จอนฉีด พี่จอนเฮ้ยใช้ได้เหรอเขายังไม่มั่นใจไง ตั้งแต่วันนั้นยันวันนี้ก็ไม่มีปัญหาเลยนะตัวเนี้ยฉีดดีมาก เพื่อนผม เอ่อ มันไปเปิดร้านอาหารอยู่แถวเอ่อซอยไปรษณีย์ มันจะเป็นประตูเลื่อนอะประตูเลื่อน มันก็ดังออดแอดออดแอดออดแอดตลอดตอน มันเปิดร้านใหม่ๆผมไปอุดหนุนมันก็บ่นพอดีผมมีตัวเนี้ยพกติดรถเพราะผมเป็นเซลล์ด้วยไง ฉีด จบเลยไม่มีเสียงออดแอดเลย จริงๆแล้วคือมันดีจริงๆผมเลยบอก อยากให้ทุกคนลองใช้ครับวันนี้มาแบ่งปันจริงๆความสิ่งดีๆเนาะ เราพูดไปมาที่บ้านเรามีอะไรให้ test ไหม
อืม
เดี๋ยว test ดิมีอะไร test
อ๋อ ตู้ลำโพงนี้ได้ไหมอะคะ
ตู้ลำโพง
พอจะได้ไหม
ตู้ลำโพงอะไร
อันนี้มันก็เป็นเหล็กหรือเปล่า
อ๋อให้ลอกสติกเกอร์เนี่ยเหรอนี่มาดูสติกเกอร์เต็มก่อนนี่ สติกเกอร์เต็มมันจะเป็นอย่างนี้ นี่ให้มาดู นี่จะเป็นอย่างนี้นะเต็มคราวนี้ลูกบ้านผมอ่ะมันโซนใช่ไหมนี่
อืม
เนี่ย เวลาลอกสติกเกอร์อันเนี้ยผมผมไม่มั่นใจว่ามันจะลอกได้ไหมนะเพราะว่า ปกติอ่ะที่ผมใช้คือมันจะต้องเป็น เอ่อเหล็กเต็มแล้วมันจะฉีดแล้วก็จะลอกได้เดี๋ยวลองดู ว่าได้ไหมอันนี้ลอกสติกเกอร์เนาะโอเค โอเค
เอาคัตเตอร์ไหมคะ
เออไม่มีเล็บหยิบคัตเตอร์หน่อย นี่ คัตเตอร์นี่ก็คัตเตอร์เวิร์ดนะครับ อ่าเป็นระบบ auto lock ใช้งานดีมากอันนี้ผมใช้อยู่ประจำเนาะ วิธีใช้ตูดเนี่ย ตูดเนี่ยที่มันมันจะมีซอกเลยนะไว้หัก หักหักใบมีดได้นะเนี่ยเวลาเปลี่ยนใบมีดนะได้ไข่คัตเตอร์อีกแล้วนะ
อ่า
ก็หักไข่คัตเตอร์ตัวนี้มันจะมีใบซ่อนตรงนี้อีกสองใบนะ แข็งแรงมากเลยนะ โอเคอันนี้ได้ไข่คัตเตอร์ด้วยนะ
<laughs>
อ่ะโอเค อันนี้เราฉีดแล้วใช่ไหมครับนี่ เห็นไหมครับ
ฉีดแล้วก็ลอกได้เลย
มันจะลอกได้เลย ลอกแบบไม่มีรอยเลยเห็นไหมครับเนี่ยเห็นไหม
อ๋อ
เนี่ยประโยชน์ของมันอีกอย่างหนึ่งนะ เนี่ยเห็นไหม ลอกสติ๊กเกอร์ได้ง่ายมากดูดิรุดออกมาเลยเนาะมีอะไรอีกไหมที่บ้าน
เออ
มีไหมสักอีกสักเคสหนึ่งดิ
อืมประตูห้องน้ำมีเสียงดัง
ประตูห้องน้ำฉีดไปนานแล้วเหรอ
ประมาณปีหนึ่งแล้วค่ะ
เป็นปีแล้วโอเค
พอจะได้หรือเปล่า
ไหนดูดิ ได้ทำไมไม่ได้ มีเสียงเนาะ
ก็เห็นว่ามีเสียงอยู่
อ่า ใช่ใช่มีเสียงไหน
เนี่ยค่ะเวลาเปิดปิด
อ๋อมันจะเป็นบานพับอ่ะซูมได้ยินไหมในกล้องน่าจะได้ยินไหม เนี่ย
น่าจะได้ยิน
โอเคเดี๋ยวถ่ายตรงบานพับเลยโอเค เดี๋ยวเราจะฉีดนะ
ไม่รู้เสียงอยู่อันไหน
ฉีดอ่าโอเคเดี๋ยวเราลองฉีดตรงบานพับเลย อ่า เนี่ยสเปรย์เราจะแรงนะ โอเคนะ
ได้ไหมคะ
เดี๋ยวเราไม่รู้ว่าอันไหนไงนะฉีด
ติดไหม
อ่าเนี่ยฉีดปั๊บ
เสียงวังเวงมาก
อ่าโอเคคราวนี้เราฉีดสเปรย์เข้าไปแล้ว นะ คราวนี้มันก็รอให้มันเข้าไปทำงาน อ่า อ่าเริ่มหายแล้วอ่าเนียนแล้วเห็นไหมหมดแล้วเสียงเห็นยัง เนี่ย มันก็จะเข้าไปเคลือบเลย แล้วก็จะไม่เป็นสนิมด้วยเนาะเนี่ย
อืม
เสียงก็หมดไปแล้ว เนี่ยอีกเป็นปีฉีดครั้งเดียวเนี่ยที่ผมบอกนะอ่ะมาดูเนี่ยที่ผมบอกใช้งานได้ดีจริงๆเนาะวันนี้ก็เอาเท่านี้ทั้งสาธิตแล้วก็เล่าเรื่องให้ฟังด้วยจริงๆเป็นประสบการณ์ดีๆนั้นเลยครับกับตัวเนี้ยติดบ้านไว้นะครับ ติดบ้านไว้ลองจากยามองกับตัวนี้เลยฝากไปด้วยครับ Power ไฟ ขอบคุณครับ